สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรอบรู้คดีปกครอง รายการที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมทางปกครอง ให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น พบกับผมมนัญชัยรัตนบุรานนท์ เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และคุณอดิศักดิ์จันทระ พนักงานคดีปกครองชำนาญการ สำนักงานศาลปกครองขอนแก่น ที่จะมาร่วมพูดคุยและให้ความรู้กับทุกท่านในวันนี้ครับ สวัสดีครับคุณอดิศักดิ์ สำหรับวันนี้คุณอดิศักดิ์มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับคดีปกครองและศาลปกครองเรื่องใดมาฝากคุณผู้ฟังกันบ้างครับ
ครับสวัสดีครับคุณมนัญชัยและสวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านที่ฟังอยู่ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า ที่อยู่ทางบ้านนะครับ ครับก็วันนี้นะครับ เอ่อได้เรา หาความรู้เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับคดีปกครองเนี่ยหลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเกี่ยวกับคำสั่งทางปกครองทั่วไป ซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะ มีความสงสัยว่าแล้วมีเรื่องอย่างอื่นอีกไหมที่มีลักษณะคล้ายกันแต่เรายังไม่ได้พูดนะครับ เราก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับก็ทำการบ้านมาค่อนข้างหนักทีเดียวละครับเนื่องจากว่ามี ผู้ฟังนะครับหลายๆท่านได้ feedback กลับมาหาเรานะครับผม ทีนี้เราเมื่อเราหาข้อมูลแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอีกสองเรื่องครับที่เรายังไม่ได้พูดแต่อาจจะปูไว้แล้วเมื่อครั้งที่แล้วก็คือเรื่องคำสั่งทางปกครอง
ครับ
และกฎครับ โดยในวันนี้นะครับผมก็เลย อยากจะหา ข้อมูลนะครับแล้วก็มาเล่า ให้ทุกท่านได้ฟังนะครับผม เกี่ยวกับเรื่องกฎก่อนนะครับแล้วครั้งหน้าเนี่ยเราค่อยมาพูดถึงเรื่องคำสั่งทางปกครองซึ่งก็เป็นเรื่องเบาๆนะครับจริงๆแล้วในช่วงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ
ครับ
การทบทวนความรู้ดีกว่านะครับที่เราได้เคยให้ความรู้กับท่านผู้ฟังไปเมื่อหลายปีก่อนแต่เนื่องจากว่าณขณะนี้เนี่ยน่าจะพอจะทราบว่าตอนนี้ฐานกลุ่มผู้ฟังของเราเนี่ยขยายเพิ่มมากขึ้นจาก
ครับ
เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็เลยอยากที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายปกครองทั่วไปที่เป็นกฎหมายปกครองเบื้องต้นนะครับและเราก็จะทำเป็นอย่างนี้เป็นซีรีส์ซีรีส์ไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยจะพูดคุยเกี่ยวกับ
ครับ
มาตรฐานคดีปกครองที่น่าสนใจครับครับโดยเข้าเรื่องกับเราในวันนี้ดีกว่านะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับ กฎนะครับซึ่ง เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่บางท่านเนี่ยอาจจะไม่ทราบ
ครับ
ว่าเอ๊ะกฎกฎมันคือกฎหมายหรือเปล่า ที่เรามีการตรากฎหมายอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรอ่าอยู่ในรัฐสภาเอ๊ะแล้ว ข้อบัญญัติ กรุงเทพเทศบัญญัติของ เทศบาลต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นกฎหมายหรือกฎอะไรกันแน่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เลยอยากจะมาทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องกฎนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ แยกแยะถึงความแตกต่างแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นครับ
ครับจากที่เราได้ฟังคุณอดิศักดิ์เรื่องกฎนะครับผมก็มีข้อประเด็นสงสัยนะครับอยากจะทราบว่ามีเรื่องอะไรบ้างครับที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับกฎในกฎหมายปกครองครับคุณอดิศักดิ์
ครับก็เมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ปูนะครับเกี่ยวกับเรื่องกฎว่าเราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับสำหรับ การพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องกฎในวันนี้เนี่ยก่อนที่จะพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจในเรื่องดังกล่าวนะครับ
ครับ
ผมก็อยากจะมาปูทางปูความรู้นะครับในเรื่องของกฎหมายปกครองสักเล็กน้อยนะครับว่า ถ้า เราเห็นนะครับว่าอยู่ในสังคมของเราเนี่ย องคาพยพนะครับที่คอยบริหารประเทศนี้ใหญ่ที่สุดก็คือ รัฐบาลถูกไหมครับในระบอบประชาธิปไตยที่ที่เราปกครองในระบอบนี้กันอยู่ปัจจุบันก็คือรัฐบาลหัวหน้าคณะ ของหัวหน้ารัฐบาลก็คือนายกรัฐมนตรีแล้วก็รองลงมาก็คือคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็จะมีผู้ที่เป็น ผู้ที่มีหน้าที่ในการบริหารประเทศและในการออกนโยบายของรัฐซึ่งกรณีอย่างนี้เนี่ยเป็นเรื่องการใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนั่นเอง ที่ให้อำนาจกับ รัฐมนตรีนายกนะครับซึ่งรวมกันเป็นรัฐบาลในการมีอำนาจในการบริหารประเทศแต่เมื่อลงมาแล้วเนี่ยเมื่อระดับระดับรองลงมาแล้วเนี่ยก็จะมี หน่วยงานนะครับหรือว่าองค์กรอีกองค์กรหนึ่งซึ่งทำหน้าที่ในเรื่องของการตรากฎหมายก็คือ สมาชิกสภานิติบัญญัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นสสสวนะครับมีหน้าที่ในการออกกฎหมายก็จะออกกฎหมายมาฉบับหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเป็นการ ให้อำนาจนะครับกับคณะรัฐมนตรีหรือว่าฝ่ายรัฐบาลในการที่จะไปบริหารประเทศนะครับโดยในการ บริหารประเทศนะครับหรือว่าในการ บังคับใช้กฎหมายต่างๆเนี่ยที่ออกโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาตินี่นะครับหรือว่าสสสวเนี่ย ก็จะเรียกว่าการใช้อำนาจภายใต้ที่กฎหมายกำหนด โดยตรงนี้เนี่ยจะไม่ใช่เป็นลักษณะของการทำโดยรัฐบาลซึ่งเป็นการทำโดยนโยบายที่ออกโดยตามรัฐธรรมนูญนะครับแต่เป็นการใช้อำนาจตามกฎหมาย ก็เลยจะเปลี่ยนสถานะจากรัฐบาลมาเป็นฝ่ายปกครองนั่นเองซึ่งก็จะมี เมื่อฝ่ายปกครองแล้วเนี่ย ก็จะมีผู้ที่คอยช่วยเหลือนะครับ รัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรีในการ ดำเนินกิจการต่างๆเนี่ย เรียกก็เป็นทั้งกระทรวงทบวงกรมมีเจ้าหน้าที่พนักงานของรัฐต่างๆที่เราเห็นข้าราชการอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการใช้อำนาจโดยภายใต้ฐานอำนาจตามกฎหมายเพื่อเป็นการจำกัดอำนาจไม่ให้ใช้อำนาจนะครับของรัฐเนี่ยพร่ำเพรื่อกับประชาชนจนก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนโดยทั่วไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของอำนาจทางปกครองก็คือในการจัดทำบริการสาธารณะก็คืออำนาจของฝ่ายปกครองที่ออกมาเนี่ยก็เพื่อจะรองรับในการเ, เก็บขยะสมมติหรือว่าเป็นการออกใบอนุญาตต่างๆเนี่ยก็เนี้ยเหล่านี้ซึ่งเป็นลักษณะของการจัดทำบริการสาธารณะนั่นเองการที่จัดสร้างถนนก็ถือว่าเป็นการบริการสาธารณะด้านการคมนาคมขนส่งถูกไหมครับหรือว่าการสร้างสวนสาธารณะก็คือเป็นการ บริการสาธารณะในเรื่องของสุขภาพอนามัยอย่างนี้เป็นต้นซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานของเป็นหน่วยงานทางปกครองที่ที่จะ คอยช่วยเหลือประชาชนเนื่องจากว่าประชาชนเอกชนโดยทั่วไปไม่ได้มีไม่ไม่มีกำลังทรัพย์หรือว่ามีอำนาจมากพอที่จะดำเนินการสิ่งเหล่านี้ได้ นะครับ
ครับผม
เพราะนั้นเนี่ย ลักษณะการกระทำของฝ่ายปกครองอย่างนี้ในการดำเนินกิจการสาธารณะบริการสาธารณะเนี่ยจะต้องใช้อำนาจที่เหนือกว่าประชาชนหรือเอกชนโดยทั่วไปนะครับจึงจะต้องมี กฎหมายเนี่ยมารองรับการใช้อำนาจดังกล่าวนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย เเมื่อเป็นการใช้อำนาจเนี่ยระหว่างรัฐกับเอกชนก็จะเรียกว่านิติสัมพันธ์นะครับซึ่งรัฐกับเอกชนเนี่ยอยู่ภายใต้กฎหมายก็เรียกว่านิติสัมพันธ์ในกฎหมายปกครองก็คือนิติสัมพันธ์จากฝ่ายหนึ่งก็คือรัฐหรือฝ่ายปกครองซึ่งมีหน้าที่จัดการจัดทำบริการสาธารณะให้กับประชาชนนะครับ
ครับ
ทำให้ รัฐเนี่ยมีอำนาจที่เหนือกว่าหรือว่ามีการก่อนิติสัมพันธ์ในกฎ ที่ ที่เหนือกว่าเอกชนนั่นเอง นะครับ โดยตรงนี้เนี่ย การใช้อำนาจ ทางฝ่ายปกของฝ่ายปกครองเนี่ยที่มีอำนาจเหนือกว่าหรือภายใต้กฎหมายกำหนดเนี่ยเขาจะเรียกว่านิติกรรม ทางปกครองนั่นเองหรือว่าที่เรียกว่า juristic act นะครับโดยนิติกรรมของฝ่ายปกครองหรือนิติกรรมทางปกครองเนี่ยเป็นการใช้อำนาจทางปกครองของฝ่ายปกครองโดย เป็นการ ก่อนิติสัมพันธ์กันระหว่างฝ่ายปกครองกับเอกชนโดยอาศัยฐานอำนาจของนิติกรรม นิติกรรมของเอกชนเนี่ยเป็นฐานในการอธิบายนะครับแต่เพิ่มในเรื่องของเอ่อการใช้อำนาจที่เป็นการก่อนิติสัมพันธ์เนี่ยอยู่ภายใต้อำนาจของกฎหมายเป็นหลัก นะครับ โดยนิติสัมพันธ์ทางกฎหมายปกครองเนี่ยหรือนิติกรรมทางปกครองเนี่ยเป็นการใช้อำนาจฝ่ายเดียวเช่นการออกกฎคำสั่งการอนุมัติอนุญาตเนี่ยเป็นการใช้อำนาจของหน่วยงานของรัฐที่มีส่งตรงไปถึง เอกชนนะครับเช่นคำสั่งห้ามจอดรถในที่ห้ามจอดอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นการใช้อำนาจตาม กฎหมายว่าด้วยการจราจรของเจ้าพนักงานจราจรต่อประชาชนอย่างนี้เป็นต้นซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นคำสั่งทางปกครองหรือจะเป็นการออกประกาศออกกฎต่างๆเช่นประกาศ เกี่ยวกับการจัดเก็บค่าธรรมเนียมขยะอย่างนี้เป็นต้นซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นประกาศที่อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติหรือว่ากฎหมายว่าด้วยเกี่ยวกับการสาธารณสุขหรือว่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย โดยหลักแล้วเนี่ยฝ่ายปกครองเนี่ยจะใช้อำนาจทางปกครองในการก่อนิติสัมพันธ์ตามที่กฎหมายมอบอำนาจมาให้เนี่ยสองรูปแบบหลักๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือหนึ่งก็คือเรื่องคำสั่งทางปกครองและสองก็คือกฎทีนี้เรามาดูในเรื่องของกฎมาเน้นย้ำในเรื่องของกฎว่าลักษณะของกฎเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตราสามนะครับได้นิยามความหมายคำว่ากฎว่า พระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงประกาศกระทรวงข้อบัญญัติท้องถิ่นระเบียบหรือข้อบังคับหรือบทบัญญัติอื่น ที่มีผลเป็นการทั่วไปไม่มุ่งให้ใช้กับกรณีใดกรณีหนึ่งโดยเฉพาะนะครับซึ่งจากนโยนิยามของ กฎตามพรบจัดตั้งศาลดังกล่าวเนี่ยก็ให้ความหมายคำว่ากฎ ว่า ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับได้ให้อำนาจกับฝ่ายบริหารตราขึ้นเพื่อใช้บังคับเนื่องจากการตรากฎหมายของฝ่ายนิติบัญญัติไม่อาจตราครอบคลุมไปได้ทุกเรื่องนะครับบางเรื่องเป็นเรื่องทางเทคนิค พระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดที่ตราขึ้น โดย ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยจึงกำหนดให้ฝ่ายปกครองไปออกเป็นกฎหรือกฎหมายลำดับรองเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงประกาศกระทรวงข้อบัญญัติท้องถิ่นต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยการตราของกฎของฝ่ายปกครองขึ้นใช้บังคับจึงเป็นการใช้อำนาจทางปกครองประเภทหนึ่งที่อาจส่งผลกระทบต่อสิทธิหรือก่อให้เกิดหน้าที่กับเอกชนขึ้นได้นะครับโดยลักษณะของกฎเนี่ย จากนิยามดังกล่าวเนี่ยสามารถที่จะแบ่งลักษณะของกฎได้ออกเป็นสอง เรื่องนะครับสองลักษณะก็คือหนึ่งผู้รับผลจากกฎจะถูกนิยามไว้ให้เป็นประเภทเสมอ เรียกว่า ผู้รับผลเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นการทั่วไปบุคคลทั่วไปเลยไม่เฉพาะเจาะจงกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นการเฉพาะไม่บังคับกับนายกนายขอเท่านั้นแต่มุ่งหมายจะใช้กับคนโดยไม่จำกัดจำนวนนะครับเช่นผู้มีสัญชาติไทย ก็ไม่รู้ว่าใคร
ครับ
ก็คือทุกคนที่มีสัญชาติไทยอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าข้าราชการพลเรือนข้าราชการตำรวจนักศึกษาหรือบุคคล หรือถ้า ผู้รับผลมีลักษณะเฉพาะเจาะจงก็จะไม่เข้าลักษณะกฎแต่จะมีลักษณะเป็นคำสั่งทางปกครองอย่างนี้เป็นต้นซึ่งอันนี้ก็คือต่างกัน ลักษณะที่สองก็คือกฎเนี่ยจะต้องมีลักษณะเป็นนามธรรม
ครับ
นามธรรมหมายความว่าเมื่อมีพฤติเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นตามเงื่อนไขของกฎเนี่ย ก็จะเกิดผลบังคับนะครับ แบบซ้ำๆไม่สิ้นสุดในครั้งเดียวหรือคราวเดียวอย่างเช่นคำสั่งทางปกครองนะครับแต่จะมีผลบังคับซ้ำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆถ้าเกิดใครที่มาถูกออยู่ในเงื่อนไขของของกฎนี้ไม่ว่าจะเป็นในกในขอผมหรือว่าคุณมนัญชัยหรือว่าท่านผู้ฟังทางบ้านเนี่ยหากว่าคนใดคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาคือมีเข้าตรงตามลักษณะหรือเงื่อนไขที่อยู่ในกฎเนี่ยก็จะถูกบังคับไปนะครับไม่ได้บังคับเฉพาะเจาะจงบุคคลนั้นบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นการเฉพาะอย่างนี้นะครับก็คือเป็นเป็นเรื่องของทั่วไปหรือเรียกว่านามธรรมนั่นเอง
ครับผม ครับ
ในเรื่องเงื่อนไข นะครับ เช่นห้ามส่งเสียงดังในห้องสมุดนะครับดังนี้เนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าคุณมนัญชัยหรือว่าท่านผู้ฟังทางบ้านเมื่อเข้าในห้องสมุดไม่ว่าใครก็ตามก็ห้ามส่งเสียงดัง นะครับ หรือว่าเป็นเรื่องห้ามสูบบุหรี่บนรถประจำทาง ไม่ว่าผมหรือคุณมนัญชัยก็ไม่สามารถ สูบบุหรี่บนรถประจำทางได้อย่างนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าไม่ได้บังคับเจาะจงใคร
ครับ
นะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็นการเป็นเป็นเรื่องซ้ำๆแบบเรื่อยๆนะครับผม ก็จะบังคับกับบุคคลนั้นทันทีเมื่อเข้าเงื่อนไขหรือว่าเข้าหลักเกณฑ์ที่อยู่ในกฎนั้นนะครับเช่น ตัวอย่างนะครับเช่น ยกตัวอย่าง เช่นพระราชกฤษฎีกา กำหนดเขตที่ดินให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดินอย่างนี้เป็นต้น นะครับหรือว่า กฎกระทรวงนะครับฉบับที่สามหกหกนะครับออกตามความในพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับเป็นต้น หรือว่าเป็นกฎกระทรวงออกตามความในพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อย่างนี้เป็นต้นซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของทั่วไปนะครับไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดและไม่เฉพาะเจาะจงกรณีหนึ่งกรณีใดเป็นการเฉพาะนะครับมีลักษณะเป็นนามธรรม
ครับ
อย่างนี้ก็เนี่ยนะครับเป็นลักษณะของกฎ นะครับ ก็จะไม่ไม่ไม่ได้ มีความยุ่งยากวุ่นวายดังเช่นคำสั่งทางปกครองทั่วไปซึ่งเราได้อธิบายไปเมื่อวานนี้เอ้ยเมื่อเมื่อครั้งที่แล้วนะครับผม ครับก็ ตัวอย่างที่ อยากจะนำมา
ครับแล้วคุณอดิศักดิ์พอจะมีตัวอย่าง อธิบายเพิ่มเติมให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันบ้างไหมครับ
ครับก็มีหลายตัวอย่างมากเลยครับที่จะมา พูดคุยนะครับมายกตัวอย่างให้กับท่านผู้ฟังนะครับได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกฎมากยิ่งขึ้นนะครับเช่นผู้ฟ้องนะครับผู้ฟ้องคดีเป็นผู้ได้รับอนุญาตตั้งสถานบริการฟ้องว่ากฎกระทรวงกำหนดเวลาวันเปิดปิดของสถานบริการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ออกมาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการประกอบกิจการหรือประกอบอาชีพ ขัดต่อหลักความเสมอภาคมีลักษณะเป็นการเลือกปฏิบัติไม่เป็นธรรมและขัดต่อหลักความได้สัดส่วนเนื่องจากกฎกระทรวงดังกล่าว กำหนดเวลาเปิดทำการของสถานบริการแต่ละประเภทไม่เท่ากัน จึงเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่ เจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วยกฎหมายโดยการออกกฎนะครับตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งวงเล็บหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองนะครับ คดีตามคดีนี้ก็เป็นไปตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ ฟ จุดแปดทับสองห้าสี่เก้า หรือว่าจะเป็น ผู้ฟ้องคดีนะครับได้ฟ้องว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับได้ออกประกาศกระทรวงมหาดไทยลงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เรื่องจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงคำ อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเป็นเทศบาลตำบลเวียงคำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายขอให้ศาลปกครองมีคำสั่งเพิกถอนประกาศดังกล่าวนะครับ โดยคดีนี้นะครับศาลท่านได้กำหนดเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐออกกฎ โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองนะครับ คำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ หนึ่งห้าสามทับสองห้าห้าสอง ครับหรือว่าจะเป็นการฟ้องนะครับขอให้เพิกถอนพระราชกฤษฎีกาเบี้ยประชุมกรรมการนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับเนื่องจากไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ โดยคดีนี้นะครับศาล ปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการออกกฎ นะครับตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองนะครับคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ หกหกหกทับสองห้าห้าสี่ นะครับผม หรือหรือว่าจะเป็นประกาศนะครับ ประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าสี่เจ็ด เรื่องกำหนดสถานที่เพื่อสุขภาพหรือเพื่อเสริมสวย มาตรฐานของสถานบริการผู้ให้บริการหลักเกณฑ์และวิธีตรวจสอบเพื่อรับรองให้เป็นไปตามมาตรฐานสำหรับสถานที่เพื่อสุขภาพ หรือเพื่อเสริมสวยตามพระราชบัญญัติสถานบริการพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยเก้า นะครับมีสภาพเป็นกฎแล้วก็มีผลบังคับเป็นการทั่วไปโดยไม่มุ่งหมายให้ใช้บังคับแก่กรณีใดหรือบุคคลใดเป็นการเฉพาะตามมาตราห้าแห่งพระราชบัญญัติ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ คำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ หกหกสองทับสองห้าสี่แปด นะครับผม
ครับ
หรือมีอ่านอกจากนี้นะครับยังมี ตัวอย่างที่น่าสนใจนะครับเช่นเรื่อง มติคณะรัฐมนตรีนะครับบางมติเนี่ย <coughs> อาจจะเป็น เอ่อมีสภาพเป็นกฎได้นะครับ หากว่าเป็นการใช้อำนาจตาม กฎหมายนะครับหรือตามที่พระราชบัญญัติให้อำนาจไว้นะครับกฎหมายเฉพาะนั้นๆให้อำนาจไว้นะครับ เช่นอันนี้นะครับ มติคณะรัฐมนตรีที่ให้หน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานอื่นของรัฐพิจารณาการขอหมายเลขโทรศัพท์ใหม่ขององค์การโทรศัพท์ หรือบริษัททสทจำกัดเป็นลำดับแรก เว้นแต่ทสทไม่อาจให้บริการได้ในเวลาในระยะเวลาอันสั้นโดยมีเงื่อนไขให้ทสทให้ส่วนลดและยกเว้นค่าบริการสำหรับโทรศัพท์พื้นฐานมีสภาพบังคับเป็นการทั่วไปกับหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจและหน่วยงานอื่นของรัฐรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ต้องปฏิบัติตามหากฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามย่อมมีความรับผิด ตามมาตามที่กำกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกำหนดนะครับ ซึ่งศาลท่านนะครับได้วินิจฉัยว่ามติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวเนี่ยมีสถานะทางกฎหมายเป็นกฎ ตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองนะครับ คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ ฟ จุดสองหกทับสองห้าสี่หก ครับ
ครับ จากที่เราได้รู้เรื่องกฎในวันนี้นะครับ สุดท้ายแล้วคุณอดิศักดิ์อยากจะฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้คุณผู้ฟังในวันนี้บ้างไหมครับ
ครับก็อยากจะฝากนะครับว่า ในเรื่องของการใช้อำนาจทางปกครองเนี่ยของ เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับจะสามารถใช้ได้เนี่ยก็คือจะต้องเป็นไปตามที่กฎหมายเฉพาะในเรื่องนั้นๆนะครับกำหนดไว้นะครับเนื่องจากว่า เอ่อ เราเนี่ยเป็น รัฐนะครับที่ ยึดถือตามหลักนิติรัฐนะครับที่ จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องยึดถือในเรื่องของหลักความชอบด้วยกฎหมายนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยการดำเนินการของฝ่ายปกครองไม่ว่าจะเป็นการออกกฎหรือคำสั่งทางปกครองหรือการกระทำทางกายภาพนะครับหากกระทบต่อสิทธิหรือหน้าที่ของเอกชนจะต้องมีกฎหมายไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติพระราช กำหนดให้อำนาจดำเนินการนะครับรวมถึงพระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวงประกาศกระทรวงหรือข้อบัญญัติท้องถิ่น อย่างนี้หรือมติมติอย่างที่ผมได้อธิบายหรือยกตัวอย่างไว้สักครู่นี้ ให้อำนาจนะครับจะต้องเป็นไปตามที่พระราชบัญญัติหรือกฎหมายนั้นๆเนี่ยให้อำนาจไว้จึงจะมีอำนาจที่จะบังคับกับประชาชนหรือเอกชนโดยทั่วไปได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นไปตามหลักการที่ว่าไม่มีกฎหมายไม่มีอำนาจนะครับและต้องดำเนินการตามเงื่อนไขที่กฎหมายนั้นกำหนดไว้อย่างเคร่งครัดครับผม
นอกจากเนื้อหาที่พูดคุยกันในวันนี้ ยังมีข่าวประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับการให้บริการของสำนักงานศาลปกครองขอนแก่น ท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือประเด็นคำถามที่อยากจะปรึกษา สามารถโทรเข้ามาปรึกษากับพนักงานคดีปกครองได้ที่ โทร ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า แปด หก แปด หนึ่ง ถึง สอง และทางแอปพลิเคชัน ไลน์ โดยท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code บนหน้า Facebook สำนักงานศาลปกครองขอนแก่นได้ครับ นอกจากนี้สำนักงานศาลปกครองได้นำเอาเทคโนโลยีระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน คู่ความ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในการยื่นคำฟ้อง ติดตามคดี ยื่นเอกสาร และดำเนินกระบวนการพิจารณาทางออนไลน์ และรวมถึง ออคาว เป็นศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ ที่เป็นแหล่งรวบรวมความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการบรรยายถ่ายทอดสด สื่อการเรียนรู้ ค้นหาหนังสือ และหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ตลอดจนสื่อประชาสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครอง ก็มีบริการด้วยเช่นกันครับ สุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณคุณอดิศักดิ์ จันทระ พนักงานคดีปกครองชำนาญการ สำนักงานศาลปกครองขอนแก่น ที่มาแบ่งปันข้อมูลดีๆ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการรอบรู้คดีปกครองมาโดยตลอด และพบกันใหม่ในทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบเก้านาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และทาง Facebook สำนักงานศาลปกครองขอนแก่น สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ